เคี้ยวง่ายอร่อย หอมรสชาติกาแฟไม่เหมือนกินยา หมดปัญหาน้องชายไม่แข็งอ่อนตัวไว น้ำพุ่งเร็ว สมุนไพรแบบนี้คุณผู้ชายว่าดีไหมคะ ถ้าดีตามหมอมาเลยค่ะ สำหรับคุณผู้ชายท่านใดที่มีอาการเสื่อม ไม่ว่าจะเป็นล่มปากอ่าว ปลุกปั้นเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้น ไม่ค่อยมีอารมณ์ ไม่ค่อยตื่นตัว สะกิดติดยาก หรืออาการจำพวกนกกระจอกไม่ทันกินน้ำ เสร็จไวสามทีน้ำพุ่ง ไม่ทันสอดใส่ก็หลั่งซะแล้ว สมุนไพรสูตรเด็ดที่หมอจะแนะนำวันนี้ แก้ปัญหาได้ตั้งแต่ต้นเหตุค่ะ กินเม็ดแรกเห็นผลทันที ลืมปัญหาเหล่านั้นไปได้เลยค่ะ อาการที่หมอกล่าวมานะคะ คุณผู้ชายท่านใดที่เป็นอยู่ คุณภาพชีวิตแย่ลงมากจริงไหมคะ เพราะจะมีเซ็กที่ไรไม่เคยมีความสุข กังวลว่าจะเสร็จเร็วไปไหม กลัวว่าจะทำคู่รักผิดหวัง คิดว่าจะทำภารกิจไม่ได้ แต่คุณผู้ชายส่วนใหญ่มักไม่กล้าที่จะเข้าไปปรึกษาหมอ หรือไม่มีเงินเพียงพอที่จะเข้ารับการรักษาให้หายขาด วันนี้หมอขอเสนอทางแก้ที่ต้นเหตุด้วย Heaven Plus กล่องนี้เลยค่ะ Heaven Plus เป็นนวัตกรรมใหม่ ที่มีสารประกอบเป็นที่ยอมรับทั่วโลก เราเน้นใส่สารสกัดเข้มข้น ใช้แล้วต้องเห็นผลจริง ไร้ผลข้างเคียง และด้วยสูตรใหม่ที่พัฒนาขึ้นมาในรูปแบบของเม็ดเคี้ยวทำให้แตกต่างจากยาสูตรเก่าโดยสิ้นเชิง Heaven Plus สามารถเคี้ยวในปากได้ทันที มีรสชาติกาแฟที่หวาน หอม อร่อย ไม่รู้สึกเหมือนกินยา แถมยังออกฤทธิ์เร็วกว่ายาทั่วไปมากถึง ห้า เท่า และมีใบวิจัยมากมายจากหลายสำนัก รวมไปถึงมีการรับรองจากอย.ว่ากินแล้วปลอดภัยด้วยนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่อยากฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศในระยะยาว เป็นวิธีการรักษาที่ต้นเหตุ คนไข้ของหมอที่ได้รับ Heaven Plus ไปรับประทาน กลับมารีวิวทุกคนเลยค่ะว่าไม่เหมือนใครในท้องตลาด ยกให้ Heaven Plus เป็นอันดับหนึ่งในอาหารเสริมผู้ชายที่แก้ปัญหาได้อย่างแท้จริง ได้ฟังแบบนี้แล้ว คุณผู้ชายท่านใดอยากแก้ปัญหาให้หายขาด ต้องลองเปิดใจให้ Heaven Plus นะคะ ในทางการแพทย์เนี่ยให้ผลตอบรับว่า Heaven Plus สามารถทำให้น้องชายเนี่ยแข็งตั้ง ทำกิจกรรมรักได้จนจบ ไม่มีหดตัวระหว่างทาง และยังเพิ่มอารมณ์ทางเพศ เพิ่มน้ำอสุจิให้เข้มข้น หลายๆท่านที่ได้ทานไปแล้วเนี่ย ตัวยาจะเข้าไปกระตุ้นระบบประสาทการรับรู้ของอวัยวะเพศ ทำให้สามารถแข็งตัว หลังจากที่มีการหลั่งน้ำอสุจิรอบแรกไปแล้วเนี่ย ก็ยังสามารถหลั่งได้อีก สามถึงสี่ รอบเลย เรียกได้ว่าผลลัพธ์ดีเยี่ยมเลยค่ะ จนคนไข้ของหมอสามารถพิชิตใจคู่รักได้อีกครั้ง และยังกลับมาซื้อซ้ำอีกมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ วันนี้หมอมีข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับคุณผู้ชายที่อยากลอง Heaven Plus แข็งเปลี่ยนชีวิต หนึ่งกล่องเพียง ห้าร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ มีมากถึง สิบ เม็ด และยังมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับใครที่สั่งซื้อกับหมอโดยตรง วันนี้หมอให้ทันทีอีกหนึ่งกล่อง แถมฟรีอีกหนึ่งกล่อง ในราคาเพียง ห้าร้อยยี่สิบเก้า บาท และยังจัดส่งฟรีทั่วประเทศ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ปัญหาเรื่องน้องชาย ห้ามปล่อยไว้เรื้อรังเด็ดขาด ไม่เชื่อหมอ เราจะเชื่อใคร อยากแข็งเปลี่ยนชีวิต ต้องลองเปิดใจ Heaven Plus หนึ่ง เม็ด เซ็กคุณจะไม่เหมือนเดิม หมอการันตีค่ะ